ห้องสวยราคาถูกขายต่ำกว่าทุนติดรถไฟฟ้า Centric Tiwanont ห้องนี้น่าสนใจสุดๆ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูคอนโดอีกหนึ่งห้องนะครับที่น่าสนใจสุดๆเลยนะครับในโครงการ Centric Tiwanont นะครับซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้นะครับเจ้าของขายต่ำกว่าทุนหลายแสนเลยนะครับ โครงการ Centric Tiwanont เนี่ยเขาอยู่ติดกับรถไฟฟ้าสถานีแยกติวานนท์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเขาจะมีสองอาคารนะครับคืออาคาร A และอาคาร B นะครับในส่วนของส่วนกลางของโครงการนี้เขาก็จัดสรรไว้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับซึ่งเข้ามาใต้ตึกนะครับก็จะมี Lobby ขนาดใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับและมีห้องสมุดอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเหมาะสำหรับการมานั่งทำงานและอ่านหนังสือมากๆเลยนะครับในส่วนของชั้นบนนะครับก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำ ฟิตเนสเซ็นเตอร์ และสกายเลาส์อยู่ข้างบนนะครับ รวมทั้งมีสวนขนาดเล็กอยู่ข้างบนด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวห้องกันนะครับซึ่งตัวห้องเนี่ยครับเขาอยู่ชั้น ยี่สิบหก ตึก B นะครับขนาด สามสิบสาม ตารางเมตรนะครับเปิดประตูห้องเข้ามานะครับก็จะเจอในส่วนของ living room นะครับโดยโซฟานะครับเป็นโซฟาเบดนะครับแล้วก็มีทีวีขนาดใหญ่แถมให้ในห้องนี้ด้วยนะครับ และตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับซึ่งเป็นครัวปิดด้วยนะครับทำให้ไม่มีกลิ่นรบกวนเข้ามาในส่วนของห้องนอนและ living room นะครับสำหรับวิวของห้องนี้นะครับค่อนข้างที่จะโล่งโปร่งสบายมากๆเลยนะครับและตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับห้องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับในส่วนของราคา location และ detail ต่างๆเพิ่มเติมนะครับสามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าสนใจจะนัดหมายดูห้องจริงนะครับสามารถติดต่อผมมาได้ตามช่องทางการติดต่อดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ